สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่อง Rocky Indie จวดครับ อันนี้ก็มาดู อ่า ความร่วมไม้ร่วมมือครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน หลังจากรถสายไฮดรอลิกมันคลายตัวครับ ตัวที่เราขันไปมันคลายตัว ทีมงานก็ <coughs> ช่วยกันนะครับ พื้นที่ขึ้นไปยืนก็หมดแล้วครับ ที่เหลือก็ให้กำลังใจ <laughs>
เขาเขาสิบอกเจ้าได้ขึ้นไปสิ
อืม อืม
บอกขั้นไงลืมขั้นหน่อยเนาะเจ้าเนาะอาเจบี
น่ะมันสิแน่นห้ามันหยังไงยังวะมันค่ายยังวะ
มันคลายตัวออก
เอาเอาอันอันกุญแจไปล็อกเบอร์ไหนมันสิใส่เบอร์ไหนน่ะ
อำพ่นจับวังหันล็อกแดกตอกแดกอยู่
ว่าล็อกล็อกสนทั้งนี่นะออยนี่มันมันบิดอันสายนำจะว่ามันค่ายได้เออนี่ละมันสิประมาณเบอร์เท่าไหรเอาไปแทกว่าเอ้า
มันล่วงจากข้างล่างบ่ได้บ่ปะ
บ่ปิดเลย
โอ้ถ้าล่วงจากข้างล่างได้เฮาล็อกจากข้างล่างไว้
มันสิเบอร์ไหนประมาณแน่เบิ่งเออ
เบี้ยคันแต่เดียวบางสิบ่หลงกันมันคันง่าย
น้อยก็นั่นแม่นบ่เบอร์ไหนตัวนั้น
สามสิบสอง
สามสองบ่
เนาะคันไปเลย
ไอไอ
เม่นบ่นี่เอาตัวนี้ออกว่า
ตัวใหญ่เขาได้ยี่บ่
ตัวตัวนั้นมันสิดึงขึ้นเลยแต่ว่าเราอัดไว้ซื่อ
ผมไปลงครบแล้ว
เออนั่นน่ะของใหญ่ด้วยอันบัตรเสาโทรศัพท์นั่นจอดไปลงแล้วต่างหาก
ครับ ผมไปลงครบแล้วเอาเงินไม่พอละหารถ
ใช่ละอ่ะ
นี่ละอัน
แล้วเลยอยากได้อีกรถหนึ่งอยู่ตอนแรกผมเห็นเราก็ได้
อัน ตูดหมอมันสิยากหมองหมองจังซี่เวลาเฮ็ดหมองนี่ล่ะมันยากตูดหมอน่ะ
ผมมีร่วมนั้นผมโมเดลเอามาเดินเอามาในตัวห้า
แต่ประเภทขึ้นรถขึ้นหยังนี่โอ้พื้นที่เพิ่นหลาย
เราโทรศัพท์ให้พอแล้วพันหนึ่ง
เออ
ครับ
เออล็อกไว้แนวนั่นละบัดเทื่อยขันสิมันจึงบ่มันจึงบ่เลื่อนตาม
แมนมันเหลือสองเที่ยว ผมไปลงมือเดียวกับเจ้านี่
อือ โซ่นี่เอาไปจับหม้องใดปะ
ดึงที่ละใส่คนดึง
โอ้
เขาบ่มีทักกันก็ดึง
โอ้มันมันมันไอ้จังหวะอันนี้มันบ่มี
เออ
พื้นที่มันแคบ
ใช่แบบพอตาเป็นสิคุณ
ดึงถอยกันมันติด
โอ้จังสี่เลย
แม่น
โอ้นี่ครับ วิธีการครับผม
นี่นี่กุญแจตัวจับมันมันบิดไปนำเรื่อยเลยนะ
ฮะซอยแคบซอยแคบเคลียร์กับแม่แล้วสิบเที่ยว
วิชาใหม่มันติด
หาไม่เยอะ
ฮะ
หารถผมเที่ยวนึงเลย
เอาขาขา
หารถยังมือเศร้านี่บ่
บอกว่าสมมติว่ายังไม่แรง
มือว่านยังมือแรงนี่ครับซอยกันดึงครับผมมันบ่มีหมองให้ล่วงได้เนาะถ้ามีหมองให้ล่วงได้แค่นี้ครับเพราะที่ได้จับซอยกันได้
ดึงไปทางสัญจรน่ะ
ถ้าเวียงไปยังฝุ่นมันจะมีล่วงอะไรวะ
งัดแต่ว่าเอาเด็กงัดบ้านมัน
เฮ้อ
งัดเอาได้
มันอยู่ช่วงนี้
อืมมันมีข้านรับข้างล่างเนาะ
ตัวนี้น่าออกหลวดเนาะ
นี่
ลงไปตัวกองตัวกองยืนนะ
นี่เยิ้มเต็มเลย
นี่หมองถังมันพอดี
อืม โอ้
กองอยู่เนี่ยมันโมเมนต์วันที่ใดมันดื้อหอดกองหมดเลยนะ
<laughs> ซอยกันครับ
งัดถึงเอากุญแจมาขันเขานั่นเด็กนี่เป็น เออ
เบอร์ได้ละปะ
ยันดัน
สอง
เบอร์สิบสอง
ที่ล็อกนั่น ถึงวันอันนี้ดอก
วัดจระบีกับอัดครับช่วงนี้ อัดย่ำนี่แหละเข้าง่ายครับจระบีมันห่อน
ซ้ายมันไปหาตัวนี้ที่
เขาว่าพ่น
กองกองไปไว้ตัวตัวใหม่
เงียนบ่เพิ่นเอาไว้หดหลังมันกินโอ้ยหาทางมัน
บิดได้บ่
บ่ไปเจอนี่ขางทางมัน
ไว้ตัวนี้แข้งเยดิ
สูงไปเรื่อยนั่นแหล้ว
สูงเหลือเนาะมันก็ได้
เอา
จังหน่อยก็จำกับหัวจริงจังหน่อย
งัดงัดเป็นยังอ่ะงัดมา
งัดเอางัดเอานี่งัดเอาตัว
เอาเอาแป๊บมาสอดตั้งนี้ เอาขึ้นไปเป๊กไปคั้นท่อนะ เบอร์สิบสอง
เอาดึงไง
ครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จครับใส่เสร็จไม่ใช่เปลี่ยนเสร็จ น่าจะผ่านครับ ได้แล้ว โอเคครับ นี่ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้หลังจากช่วยกันทำครับ ก็ หลายคนทำก็เสร็จเร็วครับ
ไม่นี่ออเดอร์
หลังจากนี้ก็น่าจะจอดทานข้าวเลยมั้งเนี่ย
ใส่มันเปื้อนอยู่ใส่เดี๋ยวนี้มันบ่มีหม่องเปื้อนเนี่ยโตไป
อ่าครับ อ่าพากันล้างไม้ล้างมือ ช่วยกันทำละ
เอ๊ะ
เสือมันคือสีดำๆ
ไล่บันไดปลาบุงกีตัวนี้
ไอ้ไอ้ก็ไปยี่ห้อว่าล่ะ
ใส่เทื่อใดอั่น
สามหมื่นสอง
สอง
สามหมื่นสอง
เนี่ย
นี่ครับ
เฮ้ย
บุงกีตัวนี้ปลาแกซื้อมาใหม่เลย ราคาสามหมื่นสองพันบาท อย่างนี้ครับมันค่อยเต็ม เต็มความจุเลยเวลาตักนะพี่น้อง ไงกรุบไงกรุบ
อันนี้ก็คือหน้ารถวะนี่
คือผ้ากี้ไงนะจี้ผ้ากี้ไงได้บ่
อืม อืม โอ้ <laughs>
ไปเกี่ยวว่าเขาวัดนี่เว้ย
อืมโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ นี่ครับ แม่ครัว ผู้ทรงเขาทรงน้ำ
สำคัญเลยเหรอครับ
อืม
บ่มีบ่มีเหล้าดิอดเขาเลย
บ่มีแต่กองข้าวน้อยขาแม่ติรุ่นนี้บ่มีคำว่ากองข้าวน้อยขาแม่มีแต่กองข้าวใหญ่ อืม นี่ครับบรรยากาศพักเที่ยงเลยครับหลังจากเห็นรถเสร็จครับ ตอนบ่ายก็ลุยกันต่อครับ บ่ถึงบ่ายดอกกินข้าวแล้วนี่ก็ลุยเลย ส่วน อำพลลำพูนนี่ก็ มาซอย ปลาสองมือแล้วครับ ซอยพอสองมือแล้ว เอาเพื่อความชัวร์ครับเพื่อความมั่นใจ อีกรอบหนึ่ง อืม <laughs> เมื่อกี้บ่ชัวร์เอาไหม เอาให้ละ เทวดาหน่อย บ่มาติ โอ้
แม่บ่อยู่มันก็ขี่รถยกล้อ
บ่แม่นบ่แม่นถ้าจอบเอารถออกเฮียนอีกบ่น้อ
แม่บ่อยู่มันก็ขี่รถยกล้อ
ไปแล้ว โอ้ยตาย อืม
แม่บ่อยู่ขี่รถปล่อยมือเฉยแล้ว
อ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ